หนิงปณิตามาเองโผล่คอมเมนต์เพจดังว่าด้วยเรื่องมือที่ 3ทำเอาขาเมาส์หูผึ่งหนิงปณิตามาเองโผล่คอมเมนต์เพจดังว่าด้วยเรื่องมือที่ 3ทำเอาขาเมาส์หูผึ่งแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆทำเอาชาวเน็ตและขาเผือกเมาส์กันสะบัดกับข้อความรำพึงรำพันตามประสาเจ้าแม่ gossip เจ๊หมอย108ที่ล่าสุด 31 พฤษภาคม กระตุกต่อมเผือกด้วยการติดแฮชแท็กนางร้ายหน้าเวียง พร้อมฟาดสนั่นโซเชียล โดยระบุว่า ว่าด้วยเรื่องของมือที่ 3 ขอโทษเพียงเพราะให้เรื่องจบ ก่อนคิดขอโทษควรคิดสำนึก คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิด แต่คนดีคือคนที่สำนึกผิดและเลิกทำ แต่ความเหงามักทำให้บางคนขาดสติจะหนัดยอมเป็นชู้คนอื่น ดีชั่วรู้หมดแต่ทำ คนแบบนี้ไม่น่ามีที่ยืนในสังคม ด้วยรัก แฮชแท็กนางร้ายหน้าเวียง งานนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่หนิงปณิตาที่กำลังเดินหน้าใช้สิทธิ์เมียหลวง ขึ้นศาลเดินหน้าฟ้องบุคคลที่ 3 พัวพันสามี และก่อนหน้านี้ธัญญาธัญเรศพี่สาวคนสนิทของหนิงและจินสามีของหนิง ได้ออกมาเปิดเผยว่า คู่กรณีของหนิงรู้สึกผิด อยากเจอหนิงอยากขอโทษแบบได้คุยกัน ขณะที่หนิงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจในโพสต์ดังกล่าวด้วยท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตที่เข้ามาส่งกำลังใจ และความห่วงใยให้อย่างมากมาย อาทิ ส่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ให้เต็มพลังค่ะตามสิทธิ์ที่ควรจะเป็น รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ จะได้หลาบจำ หลังจากนั้นค่อยอโหสิ นี่คือคำขอจากคนที่รักหนิงอย่ายอม ยอมเท่ากับเจ็บฟรี ทีมคุณหนิงเอาให้ถึงที่สุดค่ะ